ฉันรอเธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลาย
โอ้แบ่งมาให้แค่นี้เองดูดิบ้านหลังเบลอเบล่าประตูหน้าต่างก็ตั้งเยอะแยะแค่นี้มันจะกันนางผีหิวผู้ชายได้ไหมอะแล้วถ้ามันเอาโอป้าไปอะทำยังไงอะขอแบ่งอีกหน่อยได้ปะ
เฮ้ยพอแล้วไม่ได้ต้องไปอีกหลายบ้าน
เออ ผัวเองตายก็ดีนะเว้ย
ทำไมอะ
จะได้มีผัวใหม่ไง
เออดีจริงด้วยไม่ไปเลยไปไปเลยไป มาแช่ง
คนเคยเลวคนนี้ขอสัญญาจากนี้ไม่ทำให้เธอร้องไห้ขอโอกาสสุดท้ายให้กับฉัน คนเคยเลวคนนี้ที่รักเธอรู้แล้วว่าเธอ
ล้อมแค่ตัวบ้านอย่างเดียวไม่ได้ ต้องล้อมรั้วด้วย พี่ชายชอบร้องเพลงตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ชายจะออกมานะอันตราย ฉันจะป้องกันทุกอย่างไว้ให้พี่ชายเอง
จู่ๆทำไมอากาศถึงได้ร้อนอบอ้าวแบบนี้
แม่หญิงเจ้าค่ะ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นๆเช็ดเนื้อเช็ดตัวก่อนนะเจ้าค่ะ จะได้คลายร้อนได้บ้างนะเจ้าค่ะ
พี่บัวคำก็ร้อนเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะพี่ทนได้เจ้าค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อากาศถึงได้ร้อนอบอ้าวขนาดนี้
คุณป้าง คุณบัวคำ
คุณแปงครับคุณบัวคำครับ
อยู่หรือเปล่าครับ ลูกผู้ใหญ่เอาสายสิญจน์มาให้
แม่หญิงเจ้าค่ะ หรือจะเป็นเพราะสายสิญจน์เจ้าค่ะ
พี่บัวคำ รีบไปปิดประตูหน้าต่างที่หน้าบ้านเร็ว
เจ้าค่ะ
เฮ้ย ทำไมบ้านดูเงียบๆจังวะ
เฮ้ยบ้านนี้อยู่ก็เหมือนไม่อยู่อะวะ ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย หน้าต่างมันปิดตอนไหนวะเมื่อกี้มันยังเปิดอยู่เลยอะ
เอ้ย ไม่ได้สังเกตว่ะ ไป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 จะได้เสร็จงานเร็ว
แม่หญิงเจ้าค่ะ เป็นเพราะสายสิญจน์มนต์ดำเจ้าค่ะ
ทำไมบ้านเงียบจังวะเหมือนไม่มีคนอยู่เลยอ่ะ
ก็บอกแล้วไงบ้านนี้อยู่ก็เหมือนไม่อยู่อ่ะ ออกไปข้างนอกประตูก็ไม่ปิดอยู่กันแค่ผู้หญิงสองคนเอง
แล้วเอาไงดีวะ
มันวางตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย แล้วเขาจะรู้ไหมล่ะว่าเอาสายสิญจน์เนี่ยมาล้อมบ้านกันผีแม่ไม้
เออว่ะ ถ้างั้น ก็ล้อมให้เขาดีกว่า ระวังขาดนะเว้ย
รู้แล้วนะ
ตรงนู้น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 นู่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรใครดึงวะเนี่ย เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอา ไอ้สวย ทำอะไรวะเนี่ย
อ้าวนี่จะขึงไว้ทำไมที่บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงขึงไปก็เสียของเปล่าๆพี่
นี่นางสวยสายสิญจน์ที่พวกข้าแบ่งให้เองอะตั้งเยอะตั้งแยะอยู่แล้วเนี่ยฮะเองจะเอาไปทำอะไรนักหนาวะ
ผัวฉันยิ่งอร่อยด้วยถ้าไม่ป้องกันไว้ดีๆแล้วนางผีแม่ไม้มาเอาผัวฉันไปทำไงล่ะพี่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าไอ้ชายมันหล่อเนี่ยผู้ชายในหมู่บ้านเขาเป็นดาราเกาหลีไปแล้ว
โอ๊ยเบื่อพอขี้อิจฉาจริงๆเลย เดี๋ยวมืดก่อนไม่ทันการนี่เอามาหมดนี่แล้วแล้วกันพี่เดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ย นางสวย ดูมันนี่มันฉลาดหรือมันโง่วะ
ทำไมวะ
ก็เนี่ยสายสิญจน์กองอยู่ตั้ง 4-5 อันไม่เอาเฉพาะเจาะจงต้องเอาอันนั้นด้วยอีโง่
ช่างมันเถอะป่ะเฮ้ย
นี่ไงกูถึงไม่อยากมีเมียไงวะ
ทำไงเสร็จทำไม
กลัวเจอเมียโง่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ลุกขึ้นมาเจ้าค่ะ พี่บัวคำ พี่บัวคำ พี่บัวคำ
ผมก็นึกว่าพี่หนีตามผีแม่ม่ายไปแล้วซะอีก เห็นหายไปทั้งวันเลย
แกรู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่
โอ้โหหัวหน้า ชาวบ้านเขาลือกันว่าหัวหน้ากับครูเนี่ยไปขัดขวางพิธีเขามาไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ได้ขวางนะ ฉันไปช่วยหมาต่างหาก
แสดงว่าช่วยเอาไว้ไม่ทัน ถึงได้แจกสายสิญจน์กันทั้งหมู่บ้าน
ก็ถ้าแต่ ไม่มาห้ามซะก่อนนะ ฉันน่ะช่วยทันแน่
ใช่ แล้วแกก็จะถูกบูชายัญแทนหมาดำ
ฉันไม่กลัวหรอก ฉันน่ะปกป้องตัวเองได้ สงสารก็แต่หมาตาดำๆที่ต้องมาโดนฆ่าโดยไม่รู้อีโหน่อีเหน่ นี่ถ้าวิญญาณมันมีจริงนะ มันต้องทรมานน่าดูเลยอะ
ฉันว่ารีบกลับไปโยงสายสิญจน์กันดีกว่าวะ
นี่จะบอกนะว่าพี่ก็เอาด้วยอีกคนหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย ของแบบเนี้ยเชื่อไม่เสียหายอะไรนี่หว่า
โอ๊ย ขนาดหมามันยังถูกฆ่าตายเลย แล้วมันจะไปช่วยใครได้
เฮ้ยแม่อย่าไปยุ่งกับเขา เราว่าขายของไปเถอะไอ้เรื่องแบบเนี้ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อ
ไปกลับบ้านกันได้แล้ว
พี่หนูโยนทิ้งไปเดี๋ยวพี่ ผมมันไม่กลัวผีหรอก ผมมากลัวผีหมามากกว่าแม่ง อยากตายโหงซะด้วยอะพี่
ฉันไม่ทิ้งหรอกฉันมีลูกต้องคอยเลี้ยงดูนะเว้ย ไป
กลัวผีหมาแล้วแม่ เอา
ลูกลี้ลุกลนจริงๆ
พี่บัวคำ เป็นยังไงบ้าง
ต่อไป เราต้องระวังกันให้มากกว่านี้นะเจ้าค่ะ
พวกชาวบ้านทำอะไรเราไม่ได้หรอก
อย่าชะล่าใจไปนะเจ้าค่ะ พวกชาวบ้านกำลังหาวิธีขับไล่เราอยู่
ข้าจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ข้ารอพี่เทศมาตั้งนาน ข้าจะไม่ยอมให้เราพรากจากกันอีก
แต่เขาจำแม่หญิงไม่ได้ด้วยซ้ำนะเจ้าค่ะ
ข้าจะทำให้เขาจำข้าให้ได้
แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไป เราก็ต้องสร้างเวรสร้างกรรมไม่รู้จักจบสิ้นนะเจ้าค่ะ
แล้วคนพวกนั้น มันสมควรตายหรือไม่ล่ะ
เทศ เทศกลับมาแล้วเหรอ
ในที่สุดพ่อเทศก็มา
คุณ
ฉันรอ เธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉัน รอ เธอทุกเวลาต่อให้ฟ้าและดินสลายฉันจะยัง หวังต่อไป ต่อให้เสียงหัวใจอ่อนล้าเพราะมีเธอคนเดียวที่อยู่ในดวงใจ